สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแอบดูครูคีโอนะคะ coaching แล้วก็สอนลูกศิษย์ทำคลิปความรู้ทำคลิปสายความรู้ยังไงให้ดูพรีเมียมนะคะ เลือกเบื้องต้นเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกับลูกศิษย์ทั้งสองคนนะคะ ให้ดูก่อนว่ารู้สึกไหมคะว่าเอ๊ะทำไม background หรือว่าฉากหลังของครูคีโอเนี่ยทำไมดูดีจังเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่อยากจะให้ไว้กับทุกคนนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราเองเนี่ยที่อยู่ในสายโค้ชครูทำธุรกิจความรู้ที่อยากจะทำให้คลิปของเราหรือว่าไลฟ์ของเราเนี่ยมันดูพรีเมียมดูแบบว่าไปอยู่ในกลุ่มตลาดบนนะคะก็เราอะจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบก็คือมีฉากที่สวยงามสอดคล้องแล้วก็ดูพรีเมียมให้กับตัวเราด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูลูกศิษย์คนแรกนะ เป็นลูกศิษย์คนแรกของครูลูกศิษย์คนแรกคือครูเอมิลี่นะคะ มาเรียนสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวมาดูคลิปก่อน sorry มาดูคลิปก่อนนะว่าสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก่อนที่จะมาเจอครูคีโอเนี่ยคลิปเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูก่อนนะ โอเค นี่ใช่ไหมคะ เนี่ยนะ นี่ก่อนที่จะมาเจอครูคีโอนะ คือ ประมาณนี้เห็นไหม นี่ประมาณนี้ โอเค แต่พอหลังจากมาเจอแล้ว ได้ทำคลิป นี่ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยยอดวิวก็เยอะด้วย ดูนะคะ แตกต่างกันมาก เดี๋ยวลองถามเจ้าตัวก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างหนึ่งอาทิตย์ที่ครูคีโอแบบว่าสอนหรือโค้ชให้ได้อะไรบ้างอะ
ค่ะก็ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าเห็นไหมคะความเปลี่ยนแปลงนะคะก็ได้อะไรเยอะมากๆเลยแม้กระทั่งการเปลี่ยนลุคตัวเองขนตา
เป็นยังไงขนตา
ก็วิ้งขึ้นเมื่อมาเจอครูคีโอนะคะ ต่างหู นะคะ นะคะแล้วก็เสื้อผ้าการแต่งตัวเพียงแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยครูคีโอเนี่ยช่วยเยอะมากๆเลยนะคะดูสิคะแม้กระทั่งสีเล็บค่ะทุกคน
โอ้โหจริงตอนแรกเห็นตกใจคืออาดูนะตั้งแต่ตอนแรกนะขนตาตอนแรกมานี่นะไม่มีขนตาพอตอนนี้คือ
ขนตาวิ้งมาก
ขนตายาวงอนวิงมากแล้วก็ตัวแววตาสายตาคอนแทคเลนส์ยังไม่พอนะจริงๆครูคีโอเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์เป็นคอนแทคสายตานะเพราะครูคีโอสายตาสั้นแต่ว่าคนนี้อยากสวยเหมือน
ค่ะ อยากสวยเหมือนครูคีโอก็เลยต้องไปหาคอนแทคเลนส์แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสายตาเลยแต่แค่อยากสวยนะคะแต่มันก็สวยขึ้นจริงพอเราสวยขึ้นเราก็มี
เลยต้องไป คอนแทคเลนส์ ไม่เกี่ยวเลย
อารมณ์หรือมีความมั่นใจขึ้นในการทำคลิปวันนี้ยังบอกครูคีโอเลยค่ะว่าโอ้โหวันนี้เตรียมมาหลายคลิปหลายหัวข้อมากแล้วเราทำได้รวดเร็วมากนะคะต่างจากครั้งแรกที่เจอกันแค่อาทิตย์เดียวเองค่ะครูคีโอคือเราแบบรู้สึกแบบว่าเรียกว่าอะไรนะ แค่วีคเดียวก็รู้สึกประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
เออใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนเราเจอกันอาทิตย์ละครั้งแต่เราอะสามารถถ่ายทำคลิปได้เลยแบบว่า5 6 7คลิปนั่นแปลว่าเราก็นำคลิปนั้นอะมาลงในทุกแพลตฟอร์มที่เรามีอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ทยอยลงวันละคลิปและพอได้แล้วก็ลงในทุกแพลตฟอร์มอีกแล้วในช่วงระยะเวลาหลังจากนั้นคือเราก็สามารถไปคิดคอนเทนต์อื่นๆได้อีกเพื่ออาทิตย์หน้าใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็คือช่วย ทำให้เราเนี่ยมีเวลาเหลือในการที่เราจะหาความรู้หาข้อมูลหาคอนเทนต์มาทำเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้แบบช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางวันเราก็ไม่อยากจะจัดแต่งตัวเต็มมากนะคะเราก็มีเวลาที่เราจะได้ผ่อนคลายนะคะคือ เรียกได้ว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยที่มา เจอครูคีโอค่ะ
ค่ะโอเคค่ะแล้วโอเคเยี่ยมเลยนี่คือโอเคเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเหมือนเป็นแบบก๊อปปี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะต่างหูเล็บเลิฟเดี๋ยวต้องมาดูอีกคนนึงคือครูพี่เชอรี่เดี๋ยวอันนี้คือแค่มาเจอครูคีโอนะเดี๋ยวต้องดูว่าอาทิตย์หน้ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจะเหมือนครูคีโอไหมแต่ว่าขอดูคลิปพี่เชอรี่ณปัจจุบันก่อนนะคะหลังจากที่เดี๋ยวเราต้องมาตามดูว่าหลังจากที่เจอครูคีโอพาทำคลิปสายความรู้พรีเมียมแล้วเนี่ย พี่เชอรี่ครูพี่เชอรี่อ่ะคลิปจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าดูคลิป
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ที่ทำเองก่อนโอเคนี่คือพี่เชอรี่นะคะแบบว่าครูพี่เชอรี่ อันนี้ before นะ before แต่เรายังไม่ให้ดู after นะเพราะว่าวันนี้พาครูพี่เชอรี่มาแบบว่าทำคลิปแบบว่าให้พรีเมียมเดี๋ยวต้องมาดูว่า <laughs> คลิปพรีเมียมหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เนาะอันนี้เราไม่มีโอเคค่ะ
ค่ะ
เออแล้วพี่เชอรี่มองไว้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องมาดูนะว่าพี่เชอรี่แบบขนตาจะแบบงอนเด้งเด้งเด้งออกมาเหมือนคุกิโอไหม
หน้าคอนแทคเลนส์สีเล็บ
ค่ะ
เออ
ต่างหู
ต่างหูหรือเปล่าชุดอีกใช่ไหมคะเออเดี๋ยวต้องลองดูนะเออพี่เชอรี่คิดว่าวันนี้เราถ่ายทำ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่เชอรี่ตบกล้องคิดว่าวันนี้ คิดว่าวันนี้เราถ่ายทำไปแล้วเนี่ยประมาณ5-6คลิปพี่เชอรี่ได้อะไรบ้างคะจากการถ่ายทำวันนี้
อ๋อก็
ทำคลิปพรีเมียมวันนี้
ค่ะก็คือการจัดแสงจัดฉากแล้วก็
อืม
ได้ดูตัวอย่างจากครูอเมลี่ด้วยค่ะเพราะครู
อ่า
อเมลี่เนี่ย ทำมาก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มองเห็นเลยว่าครูอเมลี่เนี่ยค่ะพัฒนาการไปเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องความสวยแล้วก็ พูดเก่งขึ้นคอนเทนต์น่าสนใจขึ้นแล้วก็
อืม
ขนตาคือดูพรีเมียมขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
สวยขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วก็รู้เลยค่ะว่าคนที่ได้ฟังครูอเมลี่เนี่ยค่ะจะได้ประโยชน์แล้วก็
อืม
เด็กๆเนี่ยก็จะรู้ภาษาอังกฤษเราก็อยากจะให้ประเทศไทยมีเด็กที่เก่งภาษาอังกฤษโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะมีส่วนในการพัฒนาเขาได้เองก็คือว่า ใน คือการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาส่งไปเรียนเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนสอบภาษาจะแพงมากเลย แล้วที่สำคัญก็คือที่คนที่เรียนจบปริญญาตรีอะค่ะ พูดภาษาอังกฤษได้เกรดดีนะคะ แต่บางทีก็ไม่มั่นใจไม่กล้าที่จะพูดค่ะเยอะมากต้องบอกเลยว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเขารู้ตั้งแต่เด็กเนี่ยแล้วก็เขาฝึกพัฒนาการอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความมั่นใจแล้วก็มันจะเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ยินดีมากเลยที่ครูอเมลี่เนี่ยมาเปิดคอร์สแล้วให้เด็กๆในประเทศไทยเนี่ยค่ะได้รู้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วไม่แต่ว่าพี่ครูพี่เชอรี่ได้อะไรจากการที่ครูคีโอแบบว่าพามาทำคลิปพรีเมียมนะคะ
ก็รู้แนวทางหมายถึงว่ารู้การจัดแสงจัดฉากแล้วก็ดูว่าไม่ได้ยุ่งยากนะคะดูว่าไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็
เออ อืม
เราสามารถที่จะแบบว่าเรียนรู้ตรงนี้ค่ะแล้วก็เอาไปปรับใช้ เพราะว่าวันนี้ครูเชอรี่ก็มาวันแรกเลยค่ะเดี๋ยวต้องมาดูพัฒนาการ
เออ
สัปดาห์ครั้งต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
แต่ว่าครูเอมิลี่ยืนยันเลยว่า พัฒนาการต้องแบบดีขึ้นมากๆคือแค่ครูเอมิลี่เห็นคลิปตัวเองนะคะยังรู้สึกแบบว้าวแล้วก็คืนนั้นคือ หลับไปด้วยรอยยิ้ม <laughs> เพราะว่าถูกใจคลิปตัวเองมากๆคือเราไม่สามารถทำเองได้อย่างนี้ค่ะคือเรามีความรู้ที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับ
อืม อืม เออ
คนที่ตามเพจเราแต่ว่า
อืม
พอเราทำคลิปไม่สวยบางทีเราก็ยังไม่อยากที่จะโชว์อยากที่จะนำเสนอผลงานของเราออกไปทีนี้พอเรามาเจอครูคีโอเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เราพร้อมอยากจะทำคลิปบ่อยๆอยากจะทำคลิปออกมารัวๆเลยค่ะด้วยความสวยนะอันดับหนึ่ง
เออ อืม
<laughs> ค่ะ
โอเคเพราะถ้าเราสวยมันจะไปเตะตาคนหมู่มาก แล้วพอเตะตาคนหมู่มากแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันจะนำมาซึ่งความดังและมีชื่อเสียง หลังจากนั้นถัดมาคือมันก็จะมีรายได้มีเงินนั่นเอง เพราะถ้าเราดังเมื่อไหร่คือรายได้เราก็มากทวีคูณเท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าณตอนนี้ถ้าใครสนใจ คอร์สของครูพี่โอนะเป็นคอร์ส รับถ่ายทำภาพ เขาเรียกรับถ่ายทำคลิปธุรกิจความรู้ให้ดูพรีเมียมนะคะ รับถ่ายทำและตัดต่อนะ สนใจคือติดต่อทางทีมงาน inbox เข้ามาในทุกแพลตฟอร์มที่คุณกำลังชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะเนื่องจากว่ามันมีหลายราคามาก มันจะมีราคาที่ ครูคีโอส่งทีมงานไปทำหรือว่าถ้าอยากจะให้ครูคีโอพาจับสอนมือทำมันก็จะเป็นอีก rate หนึ่งนะแต่เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจติดต่อทัก inbox เข้ามาเลยนะคะ หรือว่าไปที่ @KRUKEOH นะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราต้องแบบไปทำคลิปต่อแล้วแหละ เพราะว่าแสงกำลังดีมากเลย เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวครูคีโอครูเอมิลี่แล้วก็ครูพี่เชอรี่ไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ